สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวมีดคัตเตอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีดคัตเตอร์ตัวนี้มีความน่าสนใจและออกแบบมาให้ใช้งานยังไงนะครับ มาดูกันเลย โอเคนะครับ มีดตัวนี้ถูกส่งมาจาก Toolsholic นะครับ น่าจะเป็นร้านหรือว่าเป็น Facebook Page นะครับ ลองเข้าไปดูใน Search Engine ใน Google ก็ได้ หรือว่าจะลองเข้าไปใน Facebook แล้วลองไป Search ในช่องค้นหานะครับ Toolsholic นะครับ Tools วรรคแล้วก็ HOLIC นะครับ Toolsholic ก็ OLFA เป็นคัตเตอร์คุณภาพดีมาก ๆ อยู่แล้วนะครับ จากญี่ปุ่นนะครับ ผลิตในญี่ปุ่นออกแบบ แล้วก็เป็นบริษัทของญี่ปุ่นเลย ผมเองก็มีใช้ OLFA อยู่เยอะนะครับ จริง ๆ คัตเตอร์ผมทุกตัวเป็น OLFA หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ใช้แบบแหลกลานเลยนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เคยรีวิวไปแล้วด้วยเนาะ นะครับสำหรับรุ่นนี้ที่จะมารีวิววันนี้ก็คือจะเป็นรุ่น 149B นะครับ 149B ซึ่งตัวนี้จะเป็นคัตเตอร์นะครับ หรือเป็น มีด ใช้งานประมาณเหมือนเป็นกึ่งๆ เป็น craft knife นะครับ แล้วก็เป็นใช้เป็นมีดแบบ ทำงานช่างอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ แพ็กเกจแกะมาแล้วเพราะว่าเจ้าของเขาใช้งานมาแล้วนะครับ แต่เขาส่งมาพร้อมแพ็กเกจเลย ตัวนี้เป็นมีดที่ผลิตนะครับที่ญี่ปุ่นออกแบบโดยญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ได้ Good Design Award ด้วยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ แพ็กเกจแกะออกมานะครับ ตัวมีดก็จะมาเป็นลักษณะทรงอ้วนๆหน่อยจับถนัดดีนะครับ ท้ายมนๆ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดของการแนะนำวิธีเปลี่ยนใบมีดนะครับ แล้วก็แนะนำว่าแต่ละส่วนของมีดเนี่ยมีดีไซน์อะไรบ้างใช้งานอะไรบ้างนะครับ เปลี่ยนใบมีดยังไงใช้งานยังไงอะไรเงี้ยข้อควรระวังคืออะไร แล้วก็ให้ระวังอะไรนะครับ Made in Japan นะทำในญี่ปุ่น ตัวโครงสร้างของมีดตัวนี้นะครับ ผลิตด้วย 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเป็นชัสซีหรือเป็นโครงสร้างข้างใน ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่หัวมีดเนี่ยจนถึงข้างในเลย ลากยาวมาถึงตรงบริเวณท้ายเลย อันนี้จะใช้ stainless steel นะครับ ซึ่งจะมีความแข็งแรงก็คือ เวลาโดนทับโดนกระแทกตกนะครับ หรือว่าจะเป็นการใช้งัดใช้แงะใช้อะไรอย่างเงี้ย รวมถึงการถูกเหยียบถูกทับจากของหนักๆแข็งๆเนี่ย ก็จะคงสภาพเดิมได้ดีนะครับ เพราะว่ามันก็มีความแข็งประมาณนึง แต่ว่าไม่ใช่เอาไป ทุบกระจก ไม่ใช่เอาไปแบบว่าไปตั้งแล้วให้รถเหยียบอะไรขนาดนั้น แต่ใช้งานขนาดแบบทั่วไปที่ใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น ใช้อยู่แล้วทำตกพื้นหัวกระแทกพื้นลงเงี้ย หรือว่า ตั้งอยู่แล้วบางทีอะไรล้มทับอย่างเงี้ยนะครับ ตู้ล้มทับโต๊ะทับเก้าอี้ล้มไปทับอะไรเงี้ย อะไรตกใส่ยังคงสภาพเดิมอยู่นะครับ แล้วก็ ตัว stainless steel เนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือ มันจะไม่ดูดซับอะไรไว้เลยในตัวมัน ก็ทำให้มันไม่เกิด คราบ ไม่เกิดสนิม ไม่เกิดกลิ่นเหม็นอะไรเงี้ย ถ้าใช้งานกับสารเคมีบางอย่าง อย่างเช่นพวกอะซิโทน อย่างเช่นน้ำยาซักล้าง น้ำยาทำความสะอาดบางอย่าง มันก็ไม่เกิดออกซิเดชันแล้วก็ไม่เกิดสนิมนะครับ เพราะฉะนั้นสเตนเลสก็เป็นตัวเลือกที่ดีในการนำมาใช้ผลิตอุปกรณ์ที่ใช้งานหนักนะครับ รวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้งานในออฟฟิศต่างๆนะครับ ซึ่งโครงสร้างของมีดตัวนี้ก็เป็น stainless steel ไม่ขึ้นสนิมนะครับ แล้วก็มีความแข็งความหนาอยู่เลย ส่วนที่2นะครับจะเป็น โครงสร้างด้านนอก อันนี้ก็คือจะเป็น ABS พลาสติกนะครับ จะเป็นพลาสติกสีเหลือง ซึ่งก็จะเป็นสีประจำยี่ห้อ OLFA อยู่แล้วนะครับ OLFA ก็นิยมใช้สีเหลืองเป็นสี Lucky Color ของเขานะครับ เป็นสีประจำ trademark ของเขาเลย เหลืองสดนะครับ เหลืองเห็นชัดเลย ก็จะเป็นตัว grip ด้านนอก ซึ่งจะเป็นลักษณะคือบริเวณปลายก็จะมีลักษณะลาดลงนะครับ แล้วก็เล็กเรียวกว่าด้านตรงกลางป่องขึ้นมา แล้วก็ท้ายก็จะใหญ่ขึ้นป้านนะครับ แล้วก็จะมีร่องกันลื่นนะครับ เป็นนูนๆขึ้นมาสองข้างเลย จะเป็น4นูนนะครับ4สัน จับลักษณะก็อยู่ในมือถือว่าจับถนัดมากๆอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นคัตเตอร์หรือเป็นมีดที่ใช้ งานแบบกรีดกล่องพัสดุตัดเชือกตัดสายรัดอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ใช่คัตเตอร์แบบที่ใช้เป็นงาน craft แบบแกะสลักอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นตัวมันก็ต้องใหญ่นะครับ ด้ามจับถนัดแล้วก็มีสีที่เห็นชัดนะครับ วางไว้ตรงไหนก็จะเห็นชัดทำตก หรือว่าลืมอะไรไว้อะไรประมาณนี้ ด้านหลังจะมีการเจาะนะครับ ตรงนี้เห็นช่องก็คือเป็นช่องที่มองเห็นตัวชัสซีข้างในที่เป็นสเตนเลสสตีลแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นการเปิดเนื้อวัสดุให้มันเกิด ความโล่งด้วยนะครับ คือระบายอากาศระบายน้ำได้เวลาจับ แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามัน เหงื่อออกที่มือแล้วมันลื่นนะครับ ด้านหลังก็คือเป็นร่อง เวลาจับลงไปแล้วเนื้อมันก็จะลงไปในร่องนี้นะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีสิ่งสกปรกไปติด ถ้าเกิดใช้งานกับดินกับโคลนแบบทำต้นไม้อะไรเงี้ย ก็อันนั้นก็จะเป็นอีกงานหนึ่งอีกแบบหนึ่งแต่นี้มันใช้งานแห้งนะครับ ก็คือระบายอากาศระบายน้ำดี เพราะเป็นช่องให้อากาศไหลเข้าไปได้ แล้วก็ ลดน้ำหนักด้วย เพราะว่าวัสดุที่เอาออกเนี่ยก็เยอะอยู่นะทำให้มีดตัวนี้ก็มีน้ำหนักที่เบาลงกว่าเดิมจากที่ควรจะเป็นนะครับ ส่วนท้ายจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันจะมีรูใหญ่มากนะครับ ขนาดเอานิ้วแหย่ลงไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นรูที่ออกแบบมาไว้ ใช้สายล่ามคล้องเข้าไปเชือก หรือว่าเป็นโซ่เป็นสลิงอะไรเงี้ยร้อยเข้าไปแล้วก็ร้อยเอาเข็มขัดช่าง ในกรณีใช้งานในไซต์ก่อสร้าง หรือว่าใช้งาน craft แบบ พวกช่างไฟช่าง ติดตั้งวอลเปเปอร์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ซ่อมแซมในบ้านทำ กรีดพวกดาวไลท์ไฟดาวไลท์ทำฝ้าทำอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าเป็นงานใน industrial พวกทำ fabric ทำบุโซฟาหรือว่าทำอะไรก็ตามนะครับ ที่ต้องใช้มีดลักษณะใช้กรีดตัดเนี่ย ตัวนี้ก็จะมีห่วงไว้ร้อยไม่ให้มันหล่น เวลาหล่นมันก็ไม่ตกพื้นไม่หายอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นฟีเจอร์หลักๆของมีดตัวนี้ที่มีห่วงขนาดใหญ่เริ่มเทิ่มเลยนะครับ จะห้อยพวงกุญแจก็ได้แล้วแต่ใครชอบนะครับ ห้อยคอก็ได้นะครับ ไม่มีใครว่านะครับ ซึ่ง มีดตัวนี้ก็จะมีระบบนะครับนิรภัยอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นระบบมีดดีดตัวกลับอัตโนมัติ เมื่อเราไม่กดตัวสวิตช์หรือว่าตัว กลไกค้างไว้มีดจะเด้งกลับอัตโนมัติ อันนี้มีชื่อรุ่นว่า SK4 นะครับ SK4 นะครับ OLFA Japan มีโลโก้ OLFA ตัวเบิ่มเลยครับอยู่ข้างในแบบนี้นะครับ ส่วนนูนๆตรงนี้จะเห็นนะครับ ก็คือเป็นส่วนที่ใช้ออกแบบมาบังคับให้ตัวโครงสร้างของตัวหน้าโครงสร้างตรงนี้นะครับ ให้มีความแข็งแรงขึ้น ถ้าทำแบนมาเลยเนี่ยบางทีไปงัด ใช้งัดแม็กใช้งัดอะไรเล็กๆนะครับ มันอาจจะงอนะครับ หรือว่าตกกระแทกเนี่ยมันจะงอได้ แต่ว่าตัวของ ปากของตัวคัตเตอร์เนี่ยก็จะมีการลดระดับลงนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการสอดเข้าไปทำงานในที่ที่แคบ แล้วก็มีความโค้งตรงนี้ทำให้มันไม่คมด้วยนะครับเวลาใช้งานไปบางทีไปถือแล้วไปเบียดโดนอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะทำให้เกิดความเสียหายหรือความบาดเจ็บกับวัสดุหรือว่าตัวเราได้เวลาพกพาใส่กระเป๋ากางเกงอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีความหนาประมาณหนึ่งเลยดีนะครับ อันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการบุบสลายแน่ๆ ส่วนการใช้งานนะครับคัตเตอร์ตัวนี้คือจับลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ดันตัวกลไกนะครับค้างไว้ ใบมีดก็จะยื่นออกมานะครับ แบบนี้สังเกตดูว่าตัวใบมีดด้านบนมุมตรงนี้ก็ยังไม่มีการ ทำลับคมอะไรนะครับ เราก็ยังมีการปาดลดความคมลงด้วยนะ มันจะดูมนๆหน่อยนะครับ ก็คือให้เราทราบว่าตอนนี้ด้านนี้คือด้านที่ใช้กรีดนะครับ อันนี้ก็ใช้มาแล้วนะครับ เป็นรอยกรีดอยู่ มีกาวมีอะไรติด เพราะว่าเจ้าของเขาใช้น่าจะตัดพวกลังกระดาษตัดแพ็กเกจที่มันมีเป็นสกอตเทปเป็นเทปติดอยู่นะ packing tape อ่ะมันก็จะมีกาวไปติดตรงข้างๆใบมีด แล้วก็ทำให้ใบมีดลดความคมและความลื่นลงนะครับ ผมยังไม่เห็นใบมีดที่เคลือบสีดำหรือว่าสีทองในรุ่นนี้นะครับ ในใบมีดรุ่นนี้ แต่ว่าอนาคตถ้าความต้องการมีเขาอาจจะผลิตออกมาก็ได้เป็นเคลือบไทเทเนียม เคลือบสาร ป้องกันการติดของกาวทำให้ใบมีดลื่นขึ้นเวลาตัดผ่านลังผ่านกระดาษ ผ่านเทปกาวมันฟึบมันลื่นเลย ผมเคยใช้ใบ Excel อ่ะสีดำนะครับ มันจะคมมากเลยองศาของใบรวมถึงการเคลือบใบมีดลื่นมากนะครับ ตัดแบบไม่ต้องออกแรงเลยแบบรูดฟึบขาดเลยนะครับ คือ แพ็กเกจแบบที่มันเป็นพลาสติกแข็งๆอ่ะพวกที่มันบุไออุปกรณ์อะไรบางอย่างมา ลองนึกถึงอย่างนี้ก็ได้ครับ ไอพวก แพ็คของเล่นนะครับ รวมถึงแพ็คแม่กุญแจโซโลอะไรเงี้ย มันจะแพ็คมาเป็นแบบพลาสติกแบบซีลมาติดแบบแน่นหนา แล้วมันจะเป็นแพ็คพลาสติกแข็งๆนะครับ มันตัดยากมาก มันเหนียวใช่ไหมครับ เหนียวแล้วก็หนา คือใช้ใบ Excel สีดำเนี่ยตัดฟุบออกแบบออกง่ายเลยอ่ะแบบสุดยอดมากนะครับ แต่พวกนี้อาจจะไม่ง่ายขนาดนั้น เพราะเป็นใช้งานกระดาษกับพวกเทปพวกนั้นนะครับ นี่ก็เป็นใบของ OLFA Japan แท้ แล้วก็ใช้ใบรุ่นของเขาเองนะครับ ส่วนการเปลี่ยนใบมีดรุ่นนี้นะครับ ก็คือใช้วิธีก็คือดันตัวกลไกไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ มันจะมีเป็นร่องสีดำๆอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นร่องสองข้างเห็นไหม นะครับ แล้วก็เราก็ดันตัวกลไกเนี่ยมาให้ตรงร่องนี้นะครับ แล้วยกตัว กลไกนี้ขึ้นแบบนี้นะครับ ยกแบบนี้นะครับ แล้วก็สไลด์ตัวใบมีดออกด้านหน้า นะครับ ใบมีดก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ นี่คือใบมีดของเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีใบสำรองขาย ผมไม่แน่ใจว่าใบรุ่นนี้เขาเรียกว่าใบรุ่นอะไรนะ แต่ว่า OLFA เนี่ยมีนะครับ มีขาย ถ้าเราใช้ด้านนี้ไม่คมแล้วนะครับ เราก็แค่พลิกด้านนะครับ เอาอีกด้านหนึ่งออกมา แล้วก็วางตัวใบมีดกลับเข้าไปในรางแบบนี้นะครับ สังเกตดูรางมันจะอยู่ไปถึงด้านหลังเลย แล้วตรงนี้จะมีสปริงช่วยเป็น retention นะครับ ตัวล็อกใบมีด แล้วก็วางตัวใบมีดให้ตรงกับร่องตรงนี้นะครับ แล้วก็พับตัวเดือยตรงนี้นะครับ นี่นะ ให้ลงไปตรงกับรูที่เขาให้มา ดันแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ลองสไลด์ไปข้างหน้าไปหลังนิดนึง ถ้ามันตรงมันจะดีดลงไปเลยนะครับ มันจะเข้าไปในรูพอดี นี่แบบนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับ ใบมีดก็พร้อมใช้งานแล้ว เราดันค้างไว้มีดก็จะยื่นออกมาทันทีที่เราปล่อยมือจากตัวสวิตช์ที่เป็นลักษณะคือเว้าขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราดันไปข้างหน้าเนาะ มันก็จะหดกลับทันทีนะครับ เพราะสปริงจะเป็นตัวดันใบมีดถอยหลังกลับมาในจังหวะ หรือว่าในตำแหน่งที่เก็บอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราลืมปิด อย่างเช่น ถ้าเป็นคัตเตอร์ธรรมดาแบบอย่างเงี้ยนะครับ เราดันขึ้นมาแล้วเราลืมเก็บตั้งไว้บางทีไปปัดโดนหรือว่าตกปลายลงปลายหัก หรือถ้าโดนขาปักลงไปนะครับ ก็เจ็บใช่ไหมครับ หรือว่ามีดก็จะเสียหาย แต่ตัวนี้จะเป็น safety cutter นะครับ S S ก็คือน่าจะเป็น safety แหละนะ K คือ knife นะครับ safety knife 4 คือรุ่นที่ 4 ดันค้างไว้นะครับ มีดออก ปล่อยมือเมื่อไหร่ มันก็หดกลับเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่เก็บปลอดภัยอยู่เสมอ แล้วถ้าเราทำหล่นแล้วมีสายล่ามมันก็ไม่หล่นนะครับมันก็ยังไม่หายนะครับยังอยู่ตกกระแทกพื้นก็ไม่เป็นไร เพราะหัวมันเป็นสเตนเลสหนาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ของเขานะ สามารถใช้งานใบมีดตัวนี้ใช้กรีดตัดนะครับ ใช้เจาะตัดเชือกตัดอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ แล้วก็สามารถกลับด้านใบมีดได้ 2 ฝั่ง คือใบมีดใบเดียวใช้ได้ถึง 2 ด้านเลยด้านในกับด้านนอก A กับ B อะไรประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนใบมีดก็ง่ายๆด้วยการดันมาให้ตรงร่องแล้วยกตัวนี้นะครับขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เทใบมีดออกด้านหน้า พลิกใบมีดกลับนะครับ ถ้ามันด้านทั้งสองฝั่งแล้วก็แค่เอาตัวใบมีดตัวนี้นะครับ ทิ้งลงกล่องทิ้งใบมีดแล้วก็แยกทิ้งต่อไป แค่นั้นเองนะครับ เปลี่ยนใบมีดก็ง่ายแสนง่ายเนี่ยดันแค่นี้เสร็จเลยนะครับ ดันค้างไว้มีดก็ใช้งานอยู่ เราปล่อยมือเมื่อไหร่ก็จะหดกลับมาเลย เวลาเรากรีดลังนะครับ ลองดูปึ๊บปื๊ดพอสุดปุ๊บเราปล่อยอย่างเงี้ยมันก็ดีดกลับมาที่เดิมแล้ว นี่ก็เป็น Safety Knife นะครับ ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากของ OLFA นะครับ ยังมีอีกหลาย ๆ รุ่นเลยที่ทำเป็นลักษณะแบบนี้ บางรุ่นก็จะเป็นล็อกค้างก็มี บางรุ่นก็เป็นแบบดีดกับอัตโนมัติ โครงสร้างเป็นสแตนเลสล้วนก็มี แล้วแต่ใครชอบ แต่ตัวนี้คือออกแบบมามีฉนวนหุ้มด้านนอก แล้วก็ป้องกันความเย็นด้วย บางทีใช้งานในที่เย็น ๆ แล้วจับสแตนเลสมันจี๊ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้ามที่อ้วน ๆ จับถนัด ใช้งานแบบกรีดลังกรีดกล่องนะครับ ตัดนู่นตัดนี่ได้สบาย ๆ เลย แล้วก็เป็นมีดที่จับถนัดมาก ๆ อีกรุ่นหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับ กล่องเขาจะบอกอยู่ เรากดค้างไว้มีดก็จะออกนะครับ เราปล่อยมือเมื่อไหร่มันก็จะหดกลับเข้ามา นี่นะครับ วิธีของเขาที่เขาจะแนะนำวิธีใช้งานนะครับเห็นไหมกรีดพอสุดปุ๊บมันก็จะดีดกลับมาเองเลย จังหวะที่เรากรีดอยู่เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องกดตัวนี้ค้างไว้ก็ได้นะ มันก็ยังอยู่เพราะว่าตัว friction หรือว่าความฝืดมันจะทำให้ใบมีดมันยังค้างกันอยู่นะครับ พอสุดระยะกรีดปุ๊บมันจะหดกลับเข้ามาเอง นี่ก็เป็นมีดคัตเตอร์ใช้งาน เอกสารนะครับ ตัดกรีดกล่องกรีดลังโดยเฉพาะเลย อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก น่าจะไม่ถึง 200มั้งอาจจะ 200 กว่าบาทนะครับ ในไทยมีขายลองติดต่อไปที่ Toolsholic ดูนะครับ ลอง search ใน Facebook หรือว่าใน Line ดู หรือว่าลองไป search Google ก็ได้ TOOLS นะครับ แล้วก็ HOLIC นะครับ Toolsholic นะครับ จาก OLFA จาก Toolsholic นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ ไปดูลิงก์ก็ได้นะใน description หรือว่าในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากที่ส่งมาให้รีวิวด้วยครับ น่าสนใจมาก HEBI RAIDEN out.